สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูบัวกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ โอ้เห็นเขาบอกว่าคนสามารถเข้าไปยืนข้างในได้นะ น้ำหนักไม่เกิน หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ วิวสวยๆนะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกัน ไปครับ นี่ก็คือกิจกรรมการลงเรือของเขานะครับ ถ้ามาหนึ่งคนนะครับ หรือซิงเกิลเนี่ยห้าร้อยบาท ถ้าสองท่านนะครับแปดร้อยบาทนะครับ อันนี้คือใช้โดรนถ่ายนะครับ ถ้ามาสามท่านเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้ามาสี่ท่านเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แต่ว่ากิจกรรมนี้ก็จะมีก็ต่อเมื่อวันศุกร์กับวันเสาร์เท่านั้น แต่วันนี้โชคร้ายมากเรามาวันธรรมดาครับผม ผิดวันครับ กิจกรรมลงเรือหรือถ่ายรูปนะครับ ก็จะขึ้นฝั่งนั้นนะครับ ที่ท่าน้ำนั้นนะครับ โอ้โหดูบรรยากาศนะครับ ที่นี่ค่อนข้างสวยมากนะครับ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นเรือนไทยนะครับ จะมีผู้คนนะครับมากมายเลยที่มาถ่ายรูปนะครับ แต่งตัวสวยๆนี่สองคนนี้ก็มาถ่ายรูปด้วยนะครับ บัวเขาค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็วิวข้างหลังเนี่ยดูครับร่มรื่นนะครับ สวยมากนะครับ จะมีหลายๆคนนะครับ ที่มาจากจังหวัดอื่นหรือมาจากที่ไกลๆก็ดีนะครับ มาถ่ายรูปนะครับ ดูนะครับ โอ้โห แต่งตัวมาเต็มกันมากนะครับ ดูนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ที่นี่เนี่ยค่อนข้างบรรยากาศดีมาก ข้างในค่อนข้างหรูหรานะครับ เป็นแนวเรือนไทยนะครับ ข้างๆก็จะมีที่พักนะครับ เป็นโรงแรมด้วยนะครับ ดูบรรยากาศข้างในนะครับ ก็โอเคนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ สวยเลย มาถึงนี่ก็ต้องลองชิมอาหารของเขาดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็คือข้าวอบสับปะรดนะครับ โอ้จัดมาสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็คืออาหารเป็นเซตนะครับ ก็คือไข่เจียวแล้วก็ต้มยำกุ้งนะครับ ราคาก็ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ข้าวอบสับปะรดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อ่ะเรามาดูวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูสิครับ สวยงามมากนะครับ เหมาะแก่การมาถ่ายรูปหรือมาทำพรีเวดดิ้ง หรือมาถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนมากๆนะครับ ถ้าใครแวะมานะครับ ลองมาดูนะครับที่ภูเก็ตนะครับ ร้านมาดูบัวนะครับ ยังไงก็ลากันเลยนะครับ กับภาพวิวสวยๆแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับทุกคน บาย